เรื่องย่อละครต้นร้ายปลายรัก on air ทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน 31 เริ่มตอนแรกวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ รสนาหญิงสาวผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว เธอดิ้นรนทำทุกทางเพื่อหาเงินมารักษาแม่ที่ป่วย แต่โชคชะตากลับเล่นตลกทำให้ผู้หญิงแสนดีสู้ชีวิตอย่างเธอต้องโดนเลย์ออฟออกจากงานทำให้เธอต้องยอมทำทุกอย่างเพื่อแลกกับชีวิตของแม่ด้วยการรับสมอ้างเป็นลูกสาวตัวปลอมของมหาเศรษฐีเพื่อรับมรดก เมื่อเธอต้องอยู่ท่ามกลางครอบครัวที่ไม่คุ้นเคย แถมต้องรับมือกับกรซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องที่พยายามพิสูจน์ตัวตนที่แท้จริงของเธอ ความใกล้ชิดของทั้งคู่จึงนำมาซึ่งเรื่องราวมากมาย เมื่อต้นเหตุที่เกิดจากความร้ายแต่ปลายทางอยากจบด้วยความรัก เขาและเธอจะฝ่าฟันอุปสรรคกันไปได้อย่างไร ต้องติดตามชม